สวัสดีครับผมสำหรับคนทำบ้านนกนางแอ่นมือใหม่เนี่ยนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่างงกันบ่อยมาก ก็คือเรื่องของลำโพงเนี่ยแหละครับ วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดๆไปเลย ว่าไอ้เจ้าลำโพงเทสกับลำโพงเรียกเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วทำไมการเลือกใช้ถูกประเภทถึงสำคัญแบบสุดๆเลย เออคำถามนี้คลาสสิกจริง ๆ เลยครับ หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันว่า อ้าว ก็มันใช้เรียกนกเหมือนกันไม่ใช่หรอ คำตอบก็คือ ใช่ครับ แต่ก็ไม่เชิงซะทีเดียว คือวัตถุประสงค์กับการทำงานของมันเนี่ย คนละเรื่องกันเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทำความเข้าใจผ่านเรื่องเล่าง่าย ๆ กันดูนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือลำโพงเทสครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ลำโพงธรรมดาธรรมดานะ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องประกาศเสียงตามสายเลยทีเดียว ภาพเปรียบเทียบบนสไลด์นี่ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ ลองนึกถึงเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้าน หรืออบตก็ได้ที่ต้องประกาศข่าวให้ดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านเลย นั่นแหละครับ คือหัวใจของลำโพงเทสเลย เสียงมันต้องดัง ต้องมีพลัง แล้วก็ต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เป้าหมายหลักของมันเนี่ยมีอย่างเดียวเลย คือส่งสัญญาณเสียงออกไปให้ไกลที่สุด เพื่ออะไร ก็เพื่อทดสอบหรือเทสทำเลตรงนั้นไงครับ ว่าในรัศมีกว้างๆเนี่ย เอ๊ะ มันพอจะมีนกนางแอ่นอยู่บ้างหรือเปล่า เหมือนเราส่งเสียงไปทักทายพวกมันจากที่ไกลๆนั่นเองครับ ถ้าจะให้สรุปคุณสมบัติของมันนะครับ หนึ่ง เลยคือ เสียงต้องพุ่งไปได้ไกลมากๆ สอง. มันถูกใช้เพื่อเทสทำเลใหม่โดยเฉพาะเลย และ สาม. ข้อความที่มันส่งออกไปเนี่ย ก็เหมือนเราตะโกนข้ามทุ่งไปบอกนกที่อยู่ไกลๆว่า เฮ้ ทางนี้มีอะไรดีๆ นะ มาดูหน่อยเร็ว เอาละครับ พอเข้าใจเรื่องลำโพงเทสที่เหมือนเสียงประกาศดังลั่นแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า แล้วลำโพงเรียกล่ะ มันเป็นยังไง ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันคือขั้วตรงข้ามแบบสิ้นเชิงเลย แล้วการเปรียบเทียบนี่ก็คือเห็นภาพสุดๆ เลยครับ ถ้าลำโพงเทสคือเสียงประกาศของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ ลำโพงเรียกเนี่ยก็เหมือนกับเพลงเพราะๆ ฟังสบายๆ ที่เปิดอยู่หน้าร้านกาแฟเก๋ๆ นะครับ เสียงมันไม่ได้ดังลั่นนะ แต่มันจะนุ่มนวลไพเราะ ฟังแล้วรู้สึกดี จนอยากจะเดินเข้าไปในร้านเองเลย ใช่เลยครับ หัวใจของมันก็คือ เสียงต้องน่าฟังครับ เพราะอะไร เพราะลำโพงแบบนี้เนี่ยเราต้องเปิดทุกวัน แล้วก็เปิดทั้งวันเลยนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศดีๆ เชิญชวนให้นกอยากเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ถ้าเสียงมันแหลมไปดังไป นกก็รำคาญไม่กล้าเข้ามาใกล้แน่นอน จะเห็นเลยว่าคุณสมบัติมันต่างกันชัดเจนมากเลยนะครับ เสียงต้องนุ่มนวลไม่บาดหูเลย เพื่อใช้ชวนนกที่บินอยู่ใกล้ๆเนี่ยให้เข้ามาทุกวัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำหน้าที่สร้างบรรยากาศที่ดูอบอุ่น ปลอดภัย ให้นกอยากจะเข้ามาอยู่กับเรานั่นเองครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลย แล้วถ้าเราดันใช้ผิดล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ขอบอกเลยว่านี่คือจุดที่มือใหม่หลายคนพลาดกันเยอะมาก แล้วมันอาจจะทำให้เราเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาไปฟรีๆเลยนะครับ สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดเลยครับ อ่ะ ลองดูเคสแรกนะ ถ้าเราเอาลำโพงเรียกที่เสียงเบาๆ นุ่มๆ เนี่ย ไปใช้ test ทำเล ผลก็คือเสียงมันไปไม่ไกลพอไงครับ มันเรียกนกที่อยู่ไกลๆมาไม่ได้ สุดท้ายเราก็จะเข้าใจผิดไปเองว่า โอ๊ย ทำเลนี้ไม่มีนก แล้วก็พลาดโอกาสดีๆ ไปเลย อ่ะ แล้วถ้ากลับกันล่ะ ถ้าเราดันเอาลำโพง test ที่เสียงดัง ๆ แสบแก้วหู มาเปิดเรียกนกทุกวัน โอ้โห เสียงที่มันแหลมเกินไป ดังเกินไป มันจะทำให้นกรำคาญครับ แล้วก็จะไม่มีนกตัวไหนกล้าเข้าตึกเลย ก็เหมือนเราไปนั่งร้านกาแฟแล้วเจ้าของร้านเปิดเสียงประกาศตลอดเวลานั่นแหละครับ ลูกค้าหนีหมดแน่นอน เพราะฉะนั้นบทสรุปที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือการแยกให้ออกระหว่าง การเรียกไกล กับการเรียกใกล้ครับ แค่นี้เลย และตารางนี้ก็คือสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ มาทบทวนกันอีกทีนะสำหรับลำโพง test เป้าหมายคือเรียกจากที่ไกลๆ เสียงต้องดังแหลมคม แล้วก็ใช้เพื่อ test ทำเล อ่ะ ทีนี้มาดูฝั่งลำโพงเรียกบ้าง เป้าหมายของมันคือเรียกนกที่อยู่ไกลๆ เสียงต้องนุ่มนวลน่าฟังสำหรับใช้งานประจำวัน เห็นไหมครับว่ามันตรงข้ามกันทุกอย่างทุกข้อเลย และสุดท้ายนี้นะครับ นี่คือข้อคิดที่สำคัญมาก ๆสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นเลย ก็คือการทำความเข้าใจพื้นฐานให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างในอนาคตง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ และการเลือกลำโพงให้ถูกประเภทเนี่ย ก็ถือเป็นหนึ่งในพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้เลยครับ
เปิดเสียงเท่าไร นกไม่บินมา มองฟ้าก็ล้าเหนื่อยใจทุกที รู้ไหมเสียงที่นกได้ยินจริงๆ ต้องอยู่ที่ช่วงหนึ่งถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์ถ้าเสียงที่ช่วงต่อให้ดังแค่ไหน นกมันก็ไปไม่สนใจหรอกพี่ เปิดลั่นฟ้าก็เท่านั้นไม่มีนกสักที อยากให้เข้ามาต้องเปิดให้ตรงสักที เสียงถูกช่วงตรงมันจะบินมา ไม่ต้องคอยลุ้น ไม่ต้องคอยหา Power and ดีลำโพงต้องคมชัด สายสัญญาณดีไม่มีขาดไม่มีสะดุดเสียง เอส โอ เอส เรียกเพื่อนให้รีบบินมา นกจะพากันมาด้วยความตื่นเต้นสุดๆ แค่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราฟังเสียงนกบิน ไม่ต้องเสียเงินแสนถ้าเทคนิคเราชัวร์ Power amp ดีเสียงชัดไปไกลลำโพงเสียงแหลมต้องเลือกให้ใช้สายสัญญาณดีช่วยส่งให้ถึงฟ้า เปิดทุกช่วงเวลานกจะบินมาหาถ้าเปิดเสียงมัวรับรองนกนี้เสียทั้งเวลาเสียพลังงานฟรีต้องฟังครูแอร์กับอาจารย์โหม่งดูสิสอนกันทุกทีจนมือใหม่เป็นมือโปรเสียงถูกชัวร์ตรงนกจะบินมาไม่ต้องคอยลุ้นไม่ต้องคอยหา Power amp ดีลำโพงต้องคมชัดสายสัญญาณดีไม่มีขาดไม่มีสะดุดเสียง เอส โอ เอส เรียกเพื่อนให้รีบบินมานกจะพากันมาด้วยความตื่นเต้นสุดๆแค่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราฟังเสียงนกบินไม่ต้องเสียเงินแสนถ้าเทคนิคเราชัวร์ Power amp ดีเสียงชัดไปไกลลำโพงเสียงแหลมต้องเลือกให้ใช้สายสัญญาณดีช่วยส่งให้ถึงฟ้า เปิดทุกช่วงเวลานกจะบินมาหาถ้าเปิดเสียงมัวรับรองนกนี้เสียทั้งเวลาเสียพลังงานฟรีต้องฟังครูแอร์กับอาจารย์โหม่งดูสิสอนเป็นทุกทีจนมือใหม่เป็นมือโปร เสียงถูกชัวร์ตรงเราจะบินมาไม่ต้องคอยลุ้นไม่ต้องคอยหา Power amp ดีลำโพงต้องคมชัดสายสัญญาณดีไม่มีขาดไม่มีสะดุดเสียง เอส โอ เอส เรียกเพื่อนให้รีบบินมานกจะพากันมาด้วยความตื่นเต้นสุดๆแค่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราฟังเสียงนกบินไม่ต้องเสียเงินแสนถ้าเทคนิคเราชัวร์ เสียงถูกชัวร์ตรงนกจะบินมา จะมาหาครูแอร์อาจารย์โหม่งได้เลยนะ